เดี๋ยวมาดูอีกเคสหนึงนะครับ เป็นรถมาสด้า2เบนซินอันนี้ลูกค้าไฟโชว์มาเป็นโค้ดน้ำมันหนาช่วงรอบเดินเบา แต่ทีเนี้ยถ้าน้ำมันหนาช่วงรอบเดินเบาจะเป็นอะไรได้บ้างนะครับ หลักการพื้นฐานเลยนะครับ การจ่ายน้ำมันจะขึ้นอยู่กับ Air 4 O2 นะครับ แล้วก็การตั้งค่าหัวฉีด แต่รถคันนี้เราลองไล่เช็ค O2 เช็ค Air 4 แล้วนะครับ เปลี่ยนไปก็เหมือนเดิม แต่คันนี้ประเด็นคือลูกค้าเคยไปซ่อมมา เดี๋ยวลองมาดูใกล้ๆนะครับ ก็คือคันนี้ปัญหาของมันคือลูกค้าเคยไปซ่อมเคมมานะครับ แล้วมันดันนะครับ ได้หัวฉีดปลอมมา หัวฉีดปลอมนะครับ บางทีเราใส่ไปช่วงที่มันไม่ร้อนมันอาจจะทำงานปกติ แต่พอมันร้อนเนี่ยค่าการฉีดมันอาจจะเพี้ยนนะครับ เดี๋ยวจะสอนให้สังเกตง่ายๆ หัวฉีด Skyactiv นะครับ จะเป็นหัวฉีด Direct มองข้างนอกนะครับ หน้าตาอาจจะเหมือนกัน แต่สิ่งที่สังเกตได้นะครับ สังเกตตัวโลโก้ตรงนี้นะครับ นี่ถ้าเป็นของ Mazda นะครับ จะเป็นแบบฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นแบบนี้มีรายละเอียด detail ต่างๆนะครับ อันนี้คือหัวฉีดจีนนะครับ ที่เป็นงานเทียบนะครับ ถ้าดูข้างๆนะสีพลาสติกก็จะไม่เหมือนกัน